อิงพาหลานมาหาตาแต่ว่านอนที่บ้านไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าที่บ้านไม่มีแอร์แล้วคืออากาศมันร้อนมากๆเลยค่ะพ่อๆกับลูกสาวก็คือไม่สามารถที่จะนอนได้จริงๆนะคะ ก็เลยต้องมาหาโรงแรมนอนกันค่ะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเปิดใหม่ในอำเภอที่อิงอยู่นะคะ น่าจะเปิดได้แค่ปี สอง ปีเองค่ะ ชื่อว่าสกรีนรีสอร์ทนะคะ ราคาแค่คืนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ มีอยู่ไม่กี่ห้องเองค่ะ แต่ว่าพื้นที่ของเขาก็คือเป็นสัดส่วนแล้วก็มีความส่วนตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกันในห้องนะคะว่า สี่ร้อยห้าสิบ ที่จ่ายไปนั้นได้อะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยก็คือได้วิวสวยๆธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ห้องของเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาจัดเป็นสัดส่วนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ภายในห้องก็จะมีทีวีให้มีกาต้มน้ำร้อนให้มีกาแฟให้วันละสองซองค่ะ แล้วยิ่งชอบมากโรงแรมที่เขาจัดเตียงอะไรแบบนี้ให้นะคะ รู้สึกว่าเป็นการต้อนรับที่ดีค่ะแล้วเขาก็มีน้ำดื่มให้วันละสองขวดด้วยนะคะแล้วก็จะมีสบู่มีแปรงสีฟันให้ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะมีความกระทัดรัดเล็กๆนิดนึงนะคะ แต่ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะโถชักโครกอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกพร้อมเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วสำหรับอิงโดยรวม สี่ร้อยห้าสิบ บาทที่จ่ายไปก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ แต่ข้อเสียก็คือเขาจะไม่มีไดร์เป่าผมแล้วก็ตู้เย็นให้ค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้พกไดร์เป่าผมมานะคะ ก็จะรอให้ผมแห้งเองตามธรรมชาติแบบอิงเลยค่ะ แต่ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารีสอร์ทค่อนข้างที่จะมีความเงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็มีบริเวณพื้นที่ให้น้องสามารถเดินเล่นได้ค่ะ ย้ำชื่ออีกทีนึงนะคะสกรีนรีสอร์ทอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ